ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการน้ำครึ่งแก้วนะครับซึ่งเป็นประจำทุกสัปดาห์ก็คือว่าในช่วงสุดท้ายเนี่ยเราจะมีโอกาสได้พูดคุยถึงชีวิตของบุคคลที่น่าสนใจนะครับซึ่งเราเชื่อว่าในชีวิตของเขาเหล่านั้นนั้นจะมีบทเรียนดีๆครับกวางในการที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันได้อืม
ค่ะ แน่นอนค่ะ แล้ววันนี้สิ่งที่กวางอยากจะให้คุณผู้ชมพร้อมกับกวางเองด้วยพร้อมกันเลย ได้เรียนรู้
อืม
ก็คือเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ครับ
เขาเป็นคนผิวสี
อืม
อยู่ในประเทศที่หลากหลาย และเป็นประเทศมหาอำนาจด้วย แต่ว่าเขายิ่งใหญ่ถึงขนาดตอนนี้ เป็นประธานาธิบดีคนที่ 44 ของสหรัฐอเมริกา
อืม อ
คนืนั้นคือ
ม คนนั้นก็แน่นอนครับมีอยู่ท่านเดียวแน่นอนก็คือบารักโอบามานั่นเอง
ใช่แล้วเป็นคนผิวสีชาวแอฟริกันอเมริกันคนแรก
อ่า ครับ อืม
ที่ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีค่ะ
อืมอืมคนนี้น่าสนใจมากชีวิตเขาน่าสนใจมากๆเลย
จริง
แล้วเขาเป็นยังไงบ้างครับกวาง
ก็จุดเริ่มต้นของเขาก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งนะคะแล้วก็ปรากฏว่าเกิดความแตกต่างกันและทางเชื้อชาติ
อืม
เพราะว่าพ่อเป็นชาวเคนยา แม่เป็นชาวอเมริกัน พบรักกันตอนมหาวิทยาลัยแต่งงานกัน แต่งงานไปอยู่กันมีลูก พอลูก2 ขวบหย่ากันซะงั้น
โอ้ใช่นะ
พอหย่ากันบารักโอบามาก็ต้องย้ายไปอยู่กับคุณแม่ ซึ่งคุณแม่เนี่ยแต่งงานใหม่ กับคุณพ่อชาวอินโดนีเซีย
อืม อืมอืม
ก็เด็กตัวเล็กๆก็ต้องไปอยู่อินโดนีเซียอีกเปลี่ยนสภาพจาก
อืมอืม
อยู่ฮาวายมาอยู่อินโดมันแตกต่างกันนะคะ
พอสมควรเลยครับเพราะว่าต้องบอกว่าวัฒนธรรมของในยุคโดยเฉพาะในยุคสมัยนั้นนะวัฒนธรรมของอเมริกันกับวัฒนธรรมของ
ค่ะ
Southeast Asia ในยุคสมัยนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันคือคนละวัฒนธรรมกันเลยเพราะฉะนั้นเขาจะเห็นว่าเขาเจอแต่ความแตกต่างค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
คนทั่วไปถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนี้กวางคิดว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเป็นยังไงฮะ
โหกวางว่านะคะ คนทั่วไปอาจจะรู้สึกแบบบางคนอาจจะถึงขั้นสิ้นหวังในชีวิต แต่ว่าโดยภาพรวมกวางว่ามองแค่ว่าเอาแค่ตัวเองรอดก็เก่งแล้วอะค่ะ
อืม อาใช่ๆๆๆแต่ของเขานี่ไม่เหมือนกันถูกไหมเขาเป็นยังไงบ้างครับหลังจากนั้น
ค่ะ โอ้โห หลังจากนั้นเขาก็ศึกษา ต่อในระดับ high school นะคะ แล้วก็จบมหาวิทยาลัยดังๆ
อืม
Harvard ไปเรียนต่อด้านกฎหมาย
อืม
ที่สำคัญยังเป็นนักเขียนอีกด้วย
อืม
แล้วก็ทำหลาย ๆ อย่างเพื่อชุมชนค่ะ
ใช่ครับผม งั้นสิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าโอบามาเองเนี่ยเขามีความเชื่อ แล้วเขาว่าชีวิตเขาเองเนี่ยเขาสามารถเลือกได้
ค่ะ
ถูกไหมครับคนที่เกิดขึ้นมาในสิ่งแวดล้อมอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าเกิดมาในสภาพแบบหนึ่งนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องอยู่ในสภาพนั้นไปตลอดไปถูกไหมครับถ้าเราเชื่อเสมอว่าชีวิตของเราสามารถเลือกได้แล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่โอบามาทำเนี่ยเขาสร้างทางเลือกให้กับตัวเองนะบางคนบอกว่าทางเลือกฉันก็มีแค่นี้แหละ
ค่ะ
ถูกไหมฮะคนแถวบ้านมีทางเลือกเท่านี้ฉันก็มีความทางเลือกเท่านี้นะครับ
<laughs> ค่ะ ดูจากคนแถวบ้านเป็นหลัก
ดูแถวบ้านเป็นหลัก
ดูจากประสบการณ์
ดูจากพ่อแม่เป็นหลักถูกไหมครับดูกับเสียงส่วนใหญ่เป็นหลักกระแสสังคมเป็นหลัก
ดูจากคน เพื่อนเพื่อน
ใช่ก็เห็นว่าเขามีทางเลือกอยู่2-3อย่าง3-4อย่างถูกไหมครับฉันเกิดอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีโตขึ้นมาก็คงทำงานอยู่ตาม
ค่ะ
ร้านฟาสต์ฟู้ดมั้งหรืออาจจะเป็น คนที่เป็นแก๊งเป็นอะไรที่อยู่ตามถนนเหมือนคนส่วนใหญ่
หรือโรงงานแถวบ้าน
ถูกต้องครับ
บริษัทแถวบ้าน ไกลออกไปหน่อยก็อีกเมืองนึงอีกรัฐนึงอะไรอย่างนี้
อะไรก็ว่าไป
โอ้โหแต่การเลือกของเขาเนี่ยนะคะเป็นทางเลือกที่ยิ่งใหญ่จริงๆเพราะว่าเมื่อถึงวันหนึ่งที่ทำงานเพื่อชุมชนได้เริ่มเล่นการเมืองวันนั้นค่ะเขาได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีคนที่
ครับ อืม
44 ของสหรัฐอเมริกา
อืม
กับวลีเด็ดของเขา change
คำว่า change
ใช่
การเปลี่ยนแปลงถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าจะมองไปแล้วเนี่ยชีวิตของโอบามาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยเขาอยู่กับการเปลี่ยนแปลงมาตลอดถูกไหมฮะ
จริงค่ะ
นะครับแล้วเขาต้องปรับตัวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง
อืม
ผมเชื่อว่าเขาถูกพาให้เดินออกไปจากสิ่งหนึ่งที่เราใช้ขออนุญาตใช้คำภาษาอังกฤษคำหนึ่งที่ว่า
ค่ะ
comfort zone
Comfort Zone
หรือพื้นที่แห่งความสบาย
พื้นที่ ปลอดภัยของเราด้วย
ใช่ที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ตรงนั้นเราอยากจะนอนเหมือนเรานอนอยู่บนโซฟา
ค่ะ
นอนกอดตุ๊กตาหมีแล้วก็อยากจะนอนอยู่นั้นทั้งวันอย่างนี้เป็นต้น
ดูดนิ้ว
ดูนิ้วจุ๊บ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 ถูกไหมฮะไม่อยากจะลุกไปไหนแต่ว่า
ค่ะ เออ
ถ้าอยู่แบบนั้นมันก็อยู่แบบนั้นตลอดไปถูกไหมครับชีวิตก็ไม่มีอะไรใหม่ขึ้นมา
จริงค่ะ อืม
มันก็เลยเป็นสิ่งที่ว่าถ้าเรามองในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับใช้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตก็มาจากจุดที่เรามีความชัดเจนในเป้าหมายโอบามาเองเป็นคนที่มีความชัดเจนในเป้าหมายอยู่แล้วว่าวันนี้เขาจะทำไปเพื่ออะไรและเขาอยากได้อะไรในชีวิตของเขาครับ
อืม แต่หลายคนพอเจอการเปลี่ยนแปลงมันกลัวสิคะอาจารย์อย่างนี้เขาจะทำยังไงดีอะคะ
ใช่ฮะ ก็ต้องมองในเรื่องของสิ่งที่จะได้มาจากมันนะครับเราถึงพูดกันอยู่เสมอว่าการมีเป้าหมายชีวิตเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะการมีเป้าหมายที่ดีมันทำให้เราสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงได้อย่างเช่นว่า ถ้าเรารู้ว่า เรามีเป้าหมายบางอย่างในชีวิตเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับคนที่เรายกมือขึ้นคว้าดาว
อืม
ถูกไหมฮะ เราเห็นแล้วเรามีดาวเต็มไปหมดเรายกมือขึ้นคว้า
ค่ะ
เอื้อมไปไม่ถึงเดินไปเรื่อยๆถึงไม่ถึงไม่รู้แหละแต่พอเดินไปเรื่อยสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆคือมือเราไม่จิ้มดินแน่นอน
อืม
ถูกไหมฮะแล้วถ้าวันสุดท้ายเราอาจจะคว้าดาวไม่ได้ เราจะได้ก้อนเมฆเราจะได้บางอย่างที่รองออกมาถูกไหมครับแล้วในขณะที่เขาต้องทำการที่ยกมือขึ้นไปอย่างที่ว่าเนี่ยคือการที่เราต้องเดินออกจากพื้นที่แห่งความสบายใจแล้วเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตตลอดเวลาทั้งสิ้นครับผม
ค่ะ โอ้โหนั่นเป็นการบอกเลยนะคะว่าชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่คุณเลือกอนาคตของตนเองได้ค่ะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้คือรายการน้ำครึ่งแก้วประจำสัปดาห์นี้นะคะกลับมาติดตามกันทุกสัปดาห์แบบนี้นะคะกับอาจารย์บอลและกวางและวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ